กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของข่าวสามมิตินะครับสดจากหาดใหญ่คืนนี้ผมเริ่มที่คุณอาริเพนในรอบนี้ พูดถึงความเป็นไปได้มากที่สุดโอกาสที่มาตุภูมิจะชนะเป็นแกนนำคงไม่มีคงจะถูกชวนเข้าไป ถามว่าถ้าประชาธิปัตย์มาชวนก็ดีหรือเพื่อไทยมาชวนก็ดี จะเอาเรื่องการแก้ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเงื่อนไขไหมครับหรือใครจะเป็นคนที่ดูแลทบวง3จังหวัดของพรรคมาตุภูมิ
ผมอยากเรียนอย่างนี้ครับว่าไอ้การเป็นแกนนำเนี่ยเราบอกตรงว่าไม่มีทางอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าจะร่วมรัฐบาลนี้เราต้องมีเงื่อนไขนะครับว่า เมื่อจะให้ร่วมให้เรามาแก้ปัญหานี้ได้ไหม เอาละถ้ายังไม่เห็นกับทบวงสบต.ให้ทางภาคเราดูแลได้ไหม แล้วก็อยากจะทำให้เกิดเป็นรูปธรรมนะครับผมยังชื่นชมพี่ถาวรนะฮะ ที่ลงพื้นที่บ่อย ไม่เหมือนรัฐบาลที่ผ่านมารัฐมนตรีไม่ยอมลง
ครับ
หมายว่าเป็นเรื่องของข้าราชการ แต่เมื่อท่านลงไปยังไงก็ตามแต่ท่านก็มีทหารตำรวจล้อมนะฮะ แต่ถ้าเราดูแลเนี่ยนะฮะลงพื้นที่รัฐมนตรีนะฮะไม่ต้องมีทหารตำรวจล้อม
3จังหวัดตอนนี้ถ้าดูเฉพาะสสในพื้นที่ใครจะรับผิดชอบคุณอาริเพนจะเป็นเองหรือใคร
ผมว่าคงไม่อยากจะพูดถึงตัวเองแต่ผมบอกว่าเรามีบุคลากรที่จะดูแลเรื่องนี้ได้ ผมเชื่อว่าถ้าหากว่าคนที่นั่นเขามีรัฐมนตรีคนที่เขามีความรู้สึก ดูแล้วก็มีความ ชื่นใจนะเข้าไปในหมู่บ้านไม่ว่าเวลาใดก็ตามแต่ไปลักษณะที่ว่าไปเข้าหาเขาโดยที่ไม่ต้องมีหน่วยราชการทหารตำรวจมาคุมดูแลผมเชื่อว่าจะทำให้ความร้อนแรงนั้นลดลงได้
ครับ ครับ
เพราะเราอยู่ในพื้นที่เรารู้ทำไมเดี๋ยวนี้กลางค่ำกลางคืนเราสามารถไปหาเสียงในหมู่บ้านได้ ซึ่งกกต.บอกว่ากลางคืนหาเสียงไม่ได้แต่พอเราหาเสียงได้เพราะเรารู้ธรรมชาติรู้ธรรมเนียมรู้วิถีชีวิตของเขาดีแล้วเราเข้าไปลักษณะเหมือนกับเรานั่นคือเหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งเพราะฉะนั้นผมเชื่อนะครับว่าการที่เราเข้าไปในหมู่บ้านมีทหารตำรวจมากๆนั้นความใกล้ชิดกับชาวบ้านมันไม่เกิดแต่ถ้าเราไปโดยที่เรามีตำแหน่งเข้าไปในหมู่บ้านถ้าชาวบ้านเข้ามาพูดใกล้กันนะครับยิ่งทำให้เกิดความรู้สึกความเป็นพวกเดียวกัน
ครับ ครับ ก็
แล้วก็จะลดกระแสเกี่ยวกับความไม่พอใจรัฐขึ้นมา
มาตุภูมิจะขอดูแลทางภาคใต้ถ้าร่วมรัฐบาล
เราขอดูแลเรื่องนี้ ครับ
คุณถาวรครับ จะดูแลภาคใต้เองไหมถ้าเป็นรัฐบาลต่อหรือจะเอามาตุภูมิมาช่วยดู
เมื่อเรา จัดตั้งองค์กรสวต.ขึ้นมาในกฎหมายฉบับนี้เขียนให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับผิดชอบกำกับดูแลแต่พรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินยังเปิดโอกาสให้นายกมอบให้รัฐมนตรีคนอื่น
ครับ ครับ
รับผิดชอบ ถ้าพรรคมีมติให้ผมเป็นรัฐมนตรีต่อนะครับผมอยากจะเป็นผู้เข้าไปแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญที่สุดก็คือได้มีโอกาสนำเอาภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทั้งด้านงานรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยและก็ค่อยๆถอนทหารตำรวจออกให้เหลืออยู่เท่าที่มีความจำเป็น
คือถ้าประชาธิปัตย์ได้เป็นแกนนำรัฐบาลต่อจะขอดูแลเอง
ครับ ถ้าเป็นรัฐมนตรีนะครับเพราะพรรคผมจะต้องมีการโหวต
ครับจะขอดูแลเอง ครับ
ว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีได้หรือไม่ต่อหรือไม่อย่างไร
ครับ คุณสมพงษ์ครับถ้าเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล พรรคจะขอดูแลภาคใต้เองไหมครับหรือว่าจะให้พรรคอื่นดู
แน่นอน พรรคต้องดูแลเองครับ
ครับ
เพราะนี่คือการแก้ปัญหาใหญ่ของประเทศนะครับแล้วเป็นการวางนโยบายและกำหนดวันเวลาด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องการเข้าถึง หรือการเข้าใจ ในทัศนะของพรรคเพื่อไทยนั้นไม่ต้องใช้ตังค์ครับ ความเข้าใจและการเข้าถึงก็ไม่ต้องเพิ่มทหารครับไม่ต้องเพิ่มตำรวจครับไม่ต้องตั้งสบต.ขึ้นมาใหม่เพิ่มคนเพิ่มงบประมาณเพิ่มซีไม่ต้องครับ
ทบวงไม่เห็นด้วยนะฮะ
ทบวงก็ไม่เห็นด้วยครับด้วยกลไกของรัฐปัจจุบันเนี่ยขอแต่เพียงเข้าใจเข้าถึงนะครับแต่ส่วนเรื่องพัฒนาไม่ต้องพูดถึงทำไมผมต้องกล้าพูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาใน4
ครับ
ปี ก็พรรคเพื่อไทยมีนโยบายจะแก้ไขปัญหาความยากจนใน4 ปี ก็3 จังหวัดภาคใต้ก็เป็นประชาชนคนไทยก็ต้องได้แก้ไขความยากจนใน4 ปี พี่น้องภาคใต้คุณกิติครับ
ครับ
3 จังหวัดชายแดนมีปัญหาเรื่องยาเสพติดหนักมาก พรรคเพื่อไทยประกาศแก้ยาเสพติดใน1 ปีก็ต้องแก้3 จังหวัดด้วย เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองที่จะเป็นรัฐบาลที่กำลังจะได้คะแนนเสียง270ทั่วประเทศเนี่ย ต้องมีความมุ่งมั่นต้องมีความเชื่อมั่นกำหนดนโยบายต้องกำหนดเวลาทำไม่ได้ออกไม่ตื้อขอบคุณครับ
คุณสมพงษ์ถ้าให้เขาเป็นรัฐมนตรีที่ดูแล3จังหวัด กล้าเป็นไหมครับ
แน่นอนครับ
เป็นเองได้
เป็นความตั้งใจเลยเป็นความมุ่งมั่นเลย ว่าเดินตามแนวพระราชดำริไม่ต้องเพิ่มเงิน
ครับ
ไม่ต้องเพิ่มคน เอานโยบายระดับชาตินั่นแหละแก้ปัญหายาเสพติด1 ปีความยากจน4 ปี ส่วนเรื่องความเข้าใจความสงบนี้4 ปีทำงานหนัก
ครับ
แก้ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอเชื่อมั่นพรรคเพื่อไทยครับ
ครับวันนี้เวลาจำกัดแต่ว่า ได้เห็นทั้ง3พรรคถ้าดูเฉพาะเวทีนี้ดูเหมือนจะเอาจริงเอาจังและอยากจะทำงานให้สำเร็จจริงๆนะครับแต่แน่นอน งานไม่ได้จบอยู่เพียงเท่านี้วันที่3กรกฎาคมจะได้รู้ว่าใครจะได้รับผิดชอบ3จังหวัดชายแดนภาคใต้และพี่น้องประชาชนทั้งประเทศช่วยกันดูและตรวจสอบต่อนะครับว่าประกาศไว้แบบนี้แล้วเทปยังอยู่เราจะเปิดเพื่อที่จะเตือนความทรงจำของทั้ง3ท่านเป็นระยะระยะวันนี้ขอบคุณคุณสมพงษ์คุณถาวรและคุณอาริเพชรนะครับให้เกียรติกับเวทีในวันนี้นะครับ และสามมิติมาจัดที่นี่นะครับและสำเร็จลงได้ดีๆนะครับต้องขอขอบคุณทางเทศบาลนครหาดใหญ่เอื้อเฟื้อสถานที่หน้าหอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่และกองบังคับการตำรวจภูธรสงขลานะครับที่ดูแลความสงบเรียบร้อยให้รายการในวันนี้ผ่านพ้นไปได้ดีขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
ยังรอยังคอยให้กลับคืนมาดังเก่าปักใต้ชายแดนบ้านเราร่มเย็นสงบเช่นเดิมจะมีไหมใครมาช่วยสานฝันต่อเติมจะมีไหมใครมาเริ่มสร้างทางฝัน ให้เป็นจริง อยู่ที่เราแล้วเราจะเลือกใคร นโยบายอย่างไหนที่เราคิดว่าดี3 กรกฎา นี้ออกไปใช้สิทธิ์ที่มี เลือกสิ่งที่ดีเพื่อบ้านของเรา อยู่ที่เราแล้วเราจะเลือกใคร นโยบายอย่างไหนที่เรา